ถึงเปาโลเอามาเปรียบเทียบกับคนเมา เมื่อไหร่ก็ตามที่แอลกอฮอล์เข้าไปในกระแสเลือด มันทำให้คนนั้นสามารถยืนตรงได้ไหม
ไม่ได้
มันจะซวนเซไปด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มีความหมายว่าเคลื่อนที่ไปตามแรงของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ได้ควบคุมเขาทั้งหมด
อืม
คำคำนี้เนี่ยกำลังพูดถึงคุณภาพชีวิต แห่งความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ การประกอบด้วยพระวิญญาณมีความหมายถึงการถูกครอบครองโดยพระวิญญาณอย่างสิ้นเชิง รู้ได้ยังไงว่าเราถูกครอบครองจากพระวิญญาณอย่างสิ้นเชิงตอบซิลุจี เราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้กำลังประกอบด้วยพระวิญญาณ
ก็จะมีผลของพระวิญญาณ
ถูกต้องเห็นไหมการประกอบด้วยพระวิญญาณกำลังควบคู่ไปกับคุณภาพชีวิต การประกอบหรือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ยหรือถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณเนี่ย กำลังมีความหมายว่าถูกพระวิญญาณครอบครอง ชีวิตและร่างกายของเขาอย่างสิ้นเชิง และเนี่ยเราจะเห็นได้จากผลของพระวิญญาณ ถ้าใครก็ตามยังมีเนื้อหนังออกมาให้เห็นแสดงว่าการถูกครอบครองหรือถูกเติมล้นเต็มตดเติมเต็มของพระวิญญาณเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในชีวิตของเขา ทันไหมครับ ทันไหม
ครับ
เข้าใจนะดังนั้นเนี่ยเนื่องจากเราเองไม่ชัดเจนเรื่องนี้เนี่ยเราเลยเอามาปนเปผสมผสมมั่วกันไปหมดก็เลยทำให้เราเองแยกแยะไม่ออกและเวลาเราไปรับฤทธิเดชเราก็บอกว่าเราเองก็ไปบัพติศมาในพระวิญญาณและบัพติศมาแล้วก็บัพติศมาอีกซึ่งบัพติศมาในพระวิญญาณเนี่ยจะเกิดขึ้นได้กี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ถูกไหม
ไปรับไปเลย
รับบ่อยๆเราไปรับอะไร
เติมพลัง
เราไปรับฤทธิเดชและมีบางคนพูดอย่างนี้ด้วยนะพระวิญญาณในตัวของท่านเก่าแล้ว ต้องไป รับใหม่
ยกเครื่องใหม่
โอ้โห คำถามคือวันนี้ถ้าเกิดเราทำชั่วทำไม่ดีพระวิญญาณจะออกจากร่างกายเราไหมครับ ออกไหม ออกไหมนิสา เมื่อเราเองได้รับพระวิญญาณมาอยู่แล้วเนี่ยเมื่อแบบถามว่าแล้วเราจะได้ได้รับพระวิญญาณจากอะไรรุจีตอบผมสิ
จากพระเจ้า
เพราะอะไรเราถึงได้รับ
ก็เราวางใจพระเจ้าเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าให้ค่ะ
เพราะ ให้เพราะอะไร
ให้พวกเราเชื่อและวางใจในพระองค์
ไม่ใช่ พระองค์จะไม่ให้พระวิญญาณเพราะเราเชื่อและวางใจ
รีช่วยเราหรือ ก็ช่วยให้เราได้รับ
กาลาเทียบทที่หกข้อที่สี่เปิดสิเหนียง
กาลาเทียบทที่หกข้อที่สี่
อันนี้เหมือนเรียนกาลาเทียเลยนะ
บทที่หกบทที่สี่ข้อหก
บทที่หกข้อสี่ว่าไงเอ้ยขอโทษ บทที่สี่ข้อหก
เอา กาลาเทียบทที่สี่ข้อหกบอกว่าและก็ท่านทั้งหลายเป็นบุตร เป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเรา
โอเคคำถามคือเพราะอะไรถึงได้พระวิญญาณ
เพราะเราเป็นบุตรค่ะ
เพราะเราบังเกิดใหม่เรามีลูกเราเป็นลูกพระเจ้าเลยให้พระวิญญาณเข้ามา งั้นเรา งั้นงั้นมีไหมที่บางคนเดี๋ยวเป็นลูกเดี๋ยวไม่เป็นลูก เดี๋ยวเกิดแล้วก็ตายเดี๋ยวเกิดใหม่แล้วก็ตาย ก็เลยต้องไปรับเกิดเกิดใหม่ๆตรงนั้นน่ะ ผมว่าบางครั้งเราเองไม่ได้ดูว่าพระคัมภีร์พูดอะไร พระคัมภีร์กำลังบอกว่า เมื่อเราถูกทำให้บังเกิดใหม่จากเบื้องบนเป็นการบังเกิดใหม่แล้วในน้ำและในพระวิญญาณ เมื่อเราเกิดใหม่เราก็เป็นลูกเมื่อเป็นลูกแล้ว พระเจ้าก็ให้พระวิญญาณเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา และในขณะที่เราเองเป็นลูกที่ยังเป็นเด็กการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องเคยชิน เรายังเราเคยชินกับอะไรเราเราเคยชินกับพี่เลี้ยงใจร้ายที่ชอบชักชวนให้เราไปทำชั่วนั่นคือเนื้อหนังหรือสันดานบาป แต่พอเราเองได้รับพระวิญญาณเราเองกำลังเรียนรู้คุ้นเคยในการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอันนี้คือสิ่งที่เปาโลสั่งในในกาลาเทียบทห้าข้อสิบหกจงดำเนินชีวิตในพระวิญญาณ และท่านจะไม่ตอบสนองต่อความต้องการของเนื้อหนังมีความหมายว่าจงดำเนินชีวิต ให้พระวิญญาณครอบครองอย่างสิ้นเชิง แล้วผลของพระวิญญาณจะออกมา เห็นไหมดังนั้นการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงถูกนำมาใช้ในเรื่องของการตัดสินโทษด้วย ใครจะยอมให้พระวิญญาณครอบครองหรือไม่ครอบครองและนี่คือสิ่งที่เปาโลสั่งอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย อย่าดับพระวิญญาณเพราะพระวิญญาณเป็นหลักประกันตัวประกันที่จะทำให้เราเองเข้าสวรรค์ แล้ววันนี้เรามีพระวิญญาณกันทุกคนไหม มีไหมครับ
ค่ะ
มีถ้าอย่างนั้นต้องไปรับพระวิญญาณใหม่ๆทุกครั้งไหม
ไม่ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลมากขึ้นก็คือรู้ไหมพระเยซูเตือนฟาริสีว่าอะไร มีบาปที่ยกโทษให้ได้นะ
หมิ่นประมาทพระวิญญาณ
แต่มีบาปอย่างหนึ่งที่ยกให้ไม่ได้คือการหมิ่นประมาทพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งเวลานั้นอยู่ในพระเยซูคริสต์และ วันนี้อยู่ในใคร ในเรานะครับ อันตรายนะ ยิ่งคนไม่รู้ถ้อยคำยิ่งละเมิดและหมิ่นประมาทพระเจ้า มันยิ่งทำให้ตัวเองทำไมครับอันตรายมากขึ้นนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนค่อยๆเข้าใจก่อน วันนี้เราเข้าสู่พิธีสุนัตฝ่ายวิญญาณผ่านทางพิธีอะไร
บัพติศมา
บัพติศมาในน้ำซึ่งเราเชื่อว่าในขณะเดียวกันมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ที่นั่นด้วยซึ่งตามองไม่เห็นหลายคนไม่ให้ความสำคัญกับพิธีบัพติศมา เพราะเขา แทบจะไม่เชื่อเลยว่ามี มีความศักดิ์สิทธิ์ แต่พระธรรมโคโลสีเมื่อกี้พูดว่าอะไร โคโลสีบทที่สองข้อสิบเอ็ดบอกว่าไงในพระองค์นั้นท่านรับพิธีเข้าสุนัตที่มือมนุษย์ไม่ได้ทำ แม้ว่าจะมีอาจารย์และก็มีเราซึ่งตาเห็นได้และก็มีน้ำ แต่มีผู้ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นั่นคือพระเจ้า ดูสิสิ่งพระคัมภีร์พูดว่าอะไร ในขณะที่เราเองจะเข้าบัพติศมาในน้ำเราเองกำลังตัดสินใจที่จะทิ้งชีวิตเก่า
อืม
ดังนั้นเมื่อเราเองผ่านพิธีบัพติศมานั้นชีวิตเก่าตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้วแล้วมันจะกลับมาอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นอกจากนอกเสียจากว่าพิธีบัพติศมานั้นมันเป็นของเก๊ เนื่องจาก ความเชื่อของเราเก๊
อืม
ความเชื่อสิ่งที่ผิดก็จะไม่มีผลในสิ่งที่ถูกแน่นอน เพราะพระคัมภีร์ตรงนี้ข้อสิบสองบอกว่าอะไร เราถูกฝังไว้กับ พระองค์ในพิธีบัพติศมาแล้วและในพิธีนั้นเห็นไหมในพิธีนั้นนะ ท่านได้ฟื้นขึ้นมาจากตายพร้อมกับพระองค์ด้วยเห็นยัง
โดยเชื่อ ใน
โดยเชื่อในการกระทำของใคร
ของพระเจ้า
ของพระเจ้าผู้ทำให้
ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมา
เห็นไหมครับมันผูกติดกับเรื่องของความเชื่อว่าพระเยซูฟื้นขึ้นมาจากศพหรือเปล่า วันนี้พระเจ้าใช้มือเดียวกันที่อุ้มให้พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากศพ ใช้พลังอันเดียวกันในการทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่สามด้วยพระหัตถ์เดียวกันและฤทธานุภาพเดียวกันพระองค์ทำการเปลี่ยนวิญญาณของเราในพิธีบัพติศมาด้วย
อืม
โดยพลังฤทธิ์นั้นเราไม่รู้ว่าพระองค์ทำยังไง แต่เราเชื่อในอะไร เชื่อในการกระทำของใคร
ของพระเจ้า
ของพระเจ้าคำถามคือวันนั้นเราเชื่ออย่างนั้นไหม ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นแสดงว่าวันนี้มีเก่งคนเก่ามีก้อยคนเก่านั่งอยู่ที่นี่ไหม
ไป ออกมา
<laughs> ไม่มีแล้วเพราะมันจบแล้วถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูตายจริงๆวันนี้เราถูกฝังไว้ที่นั่นและในพระธรรมโรมบทที่สามก็พูดเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เห็นไหมเนื่องจากเราไม่เข้าใจตัวเองว่าฉันเป็นผู้หญิงน่ารักฉันเลยพยายามไปแต่งเติมให้ฉันเองเป็นผู้หญิงที่น่ารักยิ่งแต่งยิ่งเติมก็เลยเสียไปเลย แต่พระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ชัดเจนว่าเราเป็นของอะไรของใหม่
ไม่
มีดวงวิญญาณดวงใหม่ ซึ่งพระเจ้าใส่เอาไว้แล้วเป็นการกระทำของพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทำวางใจว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราดังนั้นพระวิญญาณวันนี้เปาโลเองก็ท้าทายให้เราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณดังนั้นวันนี้ โดยการเป็นคริสเตียนของเราเราเองเข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าหรือยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว และนี่คือการบัพติศมาหรือการเข้าสนัดที่ไหน ที่จิตวิญญาณ ที่จิตวิญญาณซึ่ง พระเจ้าทำไม่ใช่คนทำ
อืม
อยู่ที่ว่าเรายอมรับไหมว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง การยอมรับว่าเรื่องใดเป็นเรื่องจริงนั่นแหละเขาเรียก